ผมหนึ่งดิอ่านคลิปยัง
อัดแล้ว
อ่ามาสามสองหนึ่ง
กดมันใน จี ซี ล็อกแล้วยังไงต่อพี่
โอ้เฮียกูตายแน่เลย
อ่ะโดนคนละดอก เรียบร้อย
โอ้ย
ถ่ายละ รอบนี้ถ่ายละ นับหนึ่งถึงสามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
หนึ่ง
เออเออ
สอง
เออ
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอาเปล่านี่
แป๊บนึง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 เออ
พร้อมยัง
สามสองหนึ่งกูโดนกูโดนแน่ๆบอกตรงดิ้นไงโอ้
หนึ่ง
แป๊บนึงทำใจก่อน มาสามสองหนึ่งกูโดนอีกแล้วโอ้ขอขอระยะเนี้ยผมผมไม่น่ามองไม่ถึง
เอาปะพร้อมยัง
P P L นะพี่
หนึ่ง สองสามสู้เลย
เจียเข้าหัวแน่